คุณอุไรพรมีคำถามเรื่องการค้ามนุษย์ คุณอุไรพรบอกว่าคิดว่าการตั้งครรภ์ในเวลาซึ่งยังไม่พร้อมแล้วมีการขายเด็ก อันนี้ผมเข้าใจว่า ก็คือขายเด็ก ที่ตนเองตั้งครรภ์ใช่ไหมฮะ จะเรียกว่าเป็นการค้ามนุษย์ได้หรือไม่อู้ ยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น เด็กมัธยมตั้งครรภ์แต่ยังไม่พร้อมที่จะดูแลบุตร แล้วเด็กที่ไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์คนนั้นเนี่ยนะ จะขายเด็กให้ครอบครัวที่ต้องการมีบุตรมันเป็นการค้ามนุษย์หรือไม่ ผมจะตอบอย่างนักการเมืองหรือจะตอบแบบกวนประสาทผมตอบแบบกวนประสาทแล้วกัน เพราะว่าถ้าตอบอย่างนักการเมืองเนี่ยมันมีวิธีเลี่ยงประเด็นแล้วก็ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิด issue ให้สนทนากัน เราต้องการเปิด issue ให้สนทนากันโดยที่ให้มีมุมมองซึ่งท่านผู้ชมสามารถไปคิดเองได้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนิดนึงนะผมต้องบอกนิดนึง คือถ้าผมจะตอบอย่างนักการเมืองเพื่อเลี่ยงประเด็นแล้วก็ตอบในแบบที่ออกมาสวยหรูแล้วก็ไม่สร้างความขัดแย้งทางความคิดเนี่ยได้ อันนั้นเก็บเอาไว้เวลาเล่นการเมือง เลี่ยงประเด็นแล้วก็ตอบให้สวยหรูแล้วก็เลี่ยงเลี่ยงความขัดแย้ง แต่ว่าผมตั้งใจตอบหลายเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องการเมืองในประเทศ แล้วก็เรื่องต่างๆนานาเนี่ยเพื่อจุดให้มันมีความขัดแย้งทางความคิด โดยที่ผมย้ำนะฮะ เวลาผมแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าผมคิดอย่างนั้นนะฮะ ถ้าคุณยังไม่เข้าใจทั้งหมดนี้เนี่ยคุณไม่เข้าใจสิ่งที่ผมทำในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมา เวลาผมพูดอะไรไปอ่ะ มันไม่ได้แปลว่าผมคิดอย่างนั้นนะฮะ นั่นคือเลนหนึ่ง นั่นคือหมวกหนึ่ง นั่นคือทัศนคติ perspective หนึ่งเท่านั้น คนเราสามารถมีทัศนคติมี perspectives ซึ่งหลากหลายในประเด็นเดียวกันได้ ผมสามารถตอบคุณอุไรพรเนี่ย ว่ามันเป็นการค้ามนุษย์และมันไม่เป็นการค้ามนุษย์และผมหาเหตุผลเนี่ย มา สำหรับทั้งสองคำตอบก็ได้ ถามว่ามันมีตัวตนที่แท้จริงไหม มันอาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วในเวลาหนึ่ง เราอาจจะมีความคิดเห็นในอย่างใดอย่างหนึ่ง อีกเวลาหนึ่งเราอาจจะมีความคิดเห็นอีกอย่างเพราะว่าเราได้ข้อมูลและเราได้มุมมองซึ่งแตกต่างไป บารักโอบามาในช่วงซื้อหาเสียงตอนแรกบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่เกย์แต่งงานกัน เสร็จแล้วตอนหลังบารักโอบามาบอกว่าเห็นด้วย นี่คือ evolution ของบารักโอบามาและนั่นคือ evolution ของโจไบเดนด้วย โจไบเดนตอนแรกไม่เอา gay marriage หลังจากนั้นต้องการเอา gay marriage ถามว่าลึกๆจริงๆแล้วไบเดนและโอบามาเนี่ยเห็นด้วยกับ gay marriage ไหม ลึกๆทั้งคู่อ่ะ ให้มุมมองซึ่งเปลี่ยนแปลงไป ตามสถานการณ์ของสังคมและการเมืองและทัศนคติของตนเอง ถามว่ามุมมองที่แท้จริงคืออะไร และใครจะไปรู้อะ แล้วมันสำคัญไหม มุมมองแต่ละคนซึ่งเขาเล่าออกมาให้ฟังเนี่ยนะฮะ มันเป็นมุมมองที่แท้จริงหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้ มันอาจจะไม่เป็นเลยก็ได้และต่อให้มันไม่เป็นมันสำคัญหรือเปล่ามันอาจจะไม่สำคัญก็ได้ เพราะฉะนั้นโอเค แต่ว่าประเด็นนี้คุณถามมาผมคิดว่ามันดีว่ะ อ่าคุณวิกเตอร์ตอบแทนละอ่าคุณวิกเตอร์ตอบแทนละ คุณวิกเตอร์บอกว่า ขึ้นมันขึ้นอยู่กับกฎหมายการค้ามนุษย์ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง ที่เข้าข่ายถ้าไม่ตรงเงื่อนไขก็ไม่นับว่าเป็นการค้ามนุษย์ตามข้อกฎหมาย คุณอุไรพรบอกว่าการอุ้มบุญแล้วรับเงินจากผู้ต้องการมีบุตร ถือว่าเป็นการค้ามนุษย์ไหมอ่าโอเค คุณวิกเตอร์เขียนออกมาบอกว่ากฎหมายไม่ได้วางกรอบตามศีลธรรม คุณสเตลเปอร์บอกว่าอุ้มบุญในไทยผิดกฎหมายถ้าเขายังไม่แก้ไขกฎหมายนะ โอเคผมจะตอบละคืองี้ เอาเอาตอบแบบนักการเมืองก่อนตอบแบบนักการเมืองก่อนแล้วก็ตอบแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจคือจริงๆแล้วเนี่ยศัพท์ศัพท์คำว่า human trafficking เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยในเวลาที่มีการใช้ภาษาภาษาคำว่า human trafficking ในระดับในระดับซึ่งใช้กันในภาษาอังกฤษ ในสากลโลกเนี่ย มันพูดถึงเรื่องของการ มีส่วนร่วม ในการเอื้ออำนวยหรือภาษาอังกฤษก็เรียก facilitate มีส่วนร่วมในการเอื้ออำนวยให้มีการลำเลียง คน นะ human beings เนี่ย จำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ย ให้ถูกนำไปให้ถูกนำไป ใช้ในทางใดทางหนึ่ง โดยที่มีการ รับเงินซึ่งเทียบเท่าเป็นอามิสสินจ้าง เพราะฉะนั้นคำว่า human trafficking เนี่ยจริงๆแล้วโดยคอนเซ็ปต์มันออกแบบมาเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาคำนี้เพื่อเอาไว้ใช้ในการลงโทษ ผู้ซึ่งเป็นมารดาซึ่งตั้งครรภ์ คือเอาจริงแล้วคอนเซปต์ของคำว่า human trafficking เนี่ยมันออกแบบมาในทางกฎหมายเพื่อลงโทษคนซึ่งลำเลียง ลำเลียงขนส่งคนและค้ามนุษย์ซึ่งนำไปสู่การการกดขี่ใช้บังคับใช้แรงงานซึ่งไม่ได้อาสาสมัครไม่ได้สมัครใจหรือกดขี่บังคับใช้แรงงานให้มีการการ ค้าประเวณีอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น human trafficking ในเซนส์ของ มิติของคำศัพท์นี้ทางกฎหมายเนี่ย มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอาไว้ใช้มาลงโทษ ผู้หญิงซึ่งตั้งครรภ์อยู่ในวัยเรียนแล้วไม่มีความพร้อม แล้วก็ยอมที่จะเสียบุตรซึ่งตนเองให้กำเนิดเนี่ย ไปได้รับการเลี้ยงดูโดยผู้อื่น แล้วก็แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นอาจจะได้ได้เงินได้เงินมาบ้าง เพราะว่าอยู่ในฐานะยากจน เพราะฉะนั้นโดยเจตนารมณ์ของคำว่า human trafficking เนี่ยทางกฎหมายเนี่ย มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเอาไว้ใช้ในการลงโทษผู้หญิง ซึ่งมีฐานะขัดสนแล้วก็ไม่พร้อมที่ไม่พร้อมโดยฐานะทางการเงินที่จะมีบุตร แล้วก็ต้องต้องต้องเอาบุตรไปให้คนอื่นเลี้ยงดู แล้วก็อาจจะได้เงินตอบแทนเพื่อให้ตนเองนั้นมีพอมีจะกิน เพราะฉะนั้นถ้าคุณถามผมในมุมนั้นเนี่ย ผมจะตอบว่ามันไม่ได้เทียบเท่า เป็นการค้ามนุษย์ในใน technical sense of the word by its origination ด้วยเจตนารมณ์ดั้งเดิมของคำนี้ซึ่งมีการบัญญัติขึ้นมาเนี่ย human trafficking เนี่ยมันไม่ได้มีไว้ใช้ในทางกฎหมาย อาจจะยกเว้นเฉพาะในบางประเทศจริงนะฮะ ให้มานั่งเอาใช้ในการเอาผิดผู้หญิง ซึ่งอยู่ในสถานะ ที่ไม่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงดูบุตร แล้วก็ต้องต้องจำยอมในการที่จะเอาบุตรไปให้คนอื่นเลี้ยงดู แล้วก็อาจจะได้เงินบ้าง เอาจริงแล้ว human trafficking เนี่ยไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นสิ่งที่สำหรับผมเนี่ย ควรที่จะนำมาใช้ในการลงโทษเอาผิด ผมไม่รู้นะตำรวจเขาจะเอาไงนะแต่ว่า ไอ้กฎหมายเรื่องอุ้มบุญในไทยเนี่ย มันมีปัญหาอย่างมาก เพราะว่าหลังจากตอนนั้นที่มีข่าวเกี่ยวกับคนต่างชาติน่าจะเป็นชาวญี่ปุ่น ที่เขามามามาจ้างผู้หญิงไทยอ่ะ ให้ตั้งครรภ์ให้อ่ะให้ตั้งครรภ์ให้แล้วก็ก็คืออุ้มเป็น คลอดลูกออกมาแล้วแล้วผู้ชายญี่ปุ่นมันก็เอาเด็กไปอ่ะนะฮะ พอมีข่าวว่ามันมีกิจกรรมเกิดขึ้นในลักษณะนั้น โดยที่เป็นการทำทางพาณิชย์ แล้วก็ผู้หญิงก็ได้เงินรับรับเงินเป็นอามิสสินจ้าง ทางการไทยได้ออกกฎหมาย ซึ่งสำหรับผมเป็น overreaction เป็นกฎหมาย overreaction ซึ่งทำให้คนอื่นไม่สามารถอุ้มบุญได้ กฎหมาย overreaction เนี่ยต้องได้รับการแก้ไข ถ้าผมมีอำนาจเต็ม ถ้าผมเป็นรัฐบาลเนี่ยผมแก้แน่ กฎหมายอุ้มบุญในไทยณเวลานี้ในที่สุดทำให้คนซึ่งเขาต้องการมีลูก ซึ่งเขาไม่สามารถมีได้เนี่ย เขามีลูกไม่ได้ คือมันบังคับว่าต้องจดทะเบียน คุณบังคับให้คนที่ซึ่งจ้องต้องจดทะเบียนสมรสเนี่ย แปลความว่า คุณอนุญาตให้คนเนี่ย ทำ artificial artificial insemination ในรูปแบบที่ทำกันเนี่ย ได้เท่านั้นถ้าเกิดสามีและภรรยาทำคืออันนี้คุณใช้ตรรกะส่วนไหนของสมองคิดในการออกกฎหมาย เพราะสำหรับผมกฎหมายอุ้มบุญฉบับเนี้ย ผมไม่รู้เขาแก้หรือยังนะแต่ว่าถ้าผมยังจำไม่ผิดคือยังไม่ได้แก้ มันออกมาแล้วมันเป็น overreaction ต่อ ต่อกรณีของเหตุการณ์ซึ่งมันเกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ได้บ่อยนะ ชาวต่างชาติที่มาจ้างให้ผู้หญิงไทยตั้งครรภ์เนี่ย เพื่อให้ได้ลูกเนี่ยให้ได้บุตรเนี่ยมีไหมก็มี แต่ถ้าคุณออกกฎหมายมาแล้วทำให้ทุกคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ย ไปทำ artificial insemination ตามคลินิกไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะมันเป็นกฎหมายที่งี่เง่า งี่เง่าในการออกแบบมาตั้งแต่แรกคือไม่คิดถึงไม่คิดถึงคนบางทีคนเขาตัวคนเดียวเนี่ยนะฮะ ตัวคนเดียวเนี่ย เขาอยากมีบุตรอ่ะ เขาแก่จะตายแล้วเขาอยากมีบุตรอ่ะ แต่เขาไม่มีปัญญาหาคู่ที่จะแต่งงานด้วยกันน่ะมันมีคนแบบนั้นนะฮะมันไม่ใช่ไม่มีงั้นกฎหมายอุ้มบุญในไทยต้องแก้ ให้มันให้มันออกมาหละหลวมเหมือนเดิมอะฮะ คือแล้วคุณก็ไปคุณก็ไป แก้ไขปัญหาทางกฎหมายเพราะฉะนั้น ผมผมเข้าใจดีประเด็นเรื่องศีลธรรมแต่ว่า เวลาคนคนหนึ่งเนี่ย มีบุตรและยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดู ซึ่ง ผมไม่ได้เป็นคนที่สนับสนุนนะฮะ ให้คนที่มีบุตร แล้วอยู่ในวัยเรียนเนี่ย เอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยงนะฮะผมไม่สนับสนุนนะฮะ ผมคิดว่าความพร้อมของคนในการเลี้ยงดูบุตรอะ ยังไงอะ ต่อให้ไม่พร้อมแต่ถ้ามีออกมาแล้วเนี่ย เด็กคนนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่กับบิดามารดาของตนเองต่อให้ฐานะยากจน ก็ยังดีกว่า ผมเชื่อว่านั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของคนคนหนึ่ง ในการที่ได้รับการกำเนิดคลอดออกมาจากครรภ์มารดา แต่ว่านั่นแต่นั่นคนละประเด็นนั่นอีกดีเบตหนึ่ง แต่วันนี้ที่คุณ อุไรอะไรเนี่ยอุไรพร ตั้งคำถามมาคือว่า ถ้าคุณจะให้ผมเอากฎหมายไปลงโทษว่านี่เป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ผมไม่เอาด้วย เพราะว่าสถานภาพของชีวิต ของผู้หญิงคนนี้ซึ่งเขาเพิ่งตั้งครรภ์เนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจตั้งครรภ์ที่จะเอาเด็กไปขาย ส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอุบัติเหตุ นะเพราะฉะนั้นถ้าผมจะตอบแบบ แบบมนุษย์นะฮะผมจะบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่คุณเอากฎหมายนี่มาลงโทษผู้หญิงซึ่งอยู่ในสถานภาพชีวิตแบบนั้นไม่ได้ ผมคิดว่ามันโหดไปหน่อย นะโอเค กฎหมายอุ้มบุญในไทยเนี่ยมันคือกฎหมายห้ามอุ้มบุญ ซึ่งออกแบบมาเพราะกลัวว่ากลัวว่าคนต่างชาติเนี่ยมันจะมาจ้างให้ผู้หญิงไทยมีลูกเยอะแยะมากมายแล้วก็เด็กไปขาย human traffic ซึ่งมันไม่ใช่ไม่เกิดขึ้นมันก็มีเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่ามันไม่ใช่กรณีเกิดขึ้นโดยแมสโดยต้องออกกฎหมายซึ่งห้ามอุ้มบุญ พอออกกฎหมาย กฎหมายห้ามอุ้มบุญออกมาเนี่ยซึ่งกฎหมายในปัจจุบันคือกฎหมายห้ามอุ้มบุญ แต่ว่าดันดันดันตั้งชื่อว่าเป็นกฎหมายอุ้มบุญเนี่ยนะฮะมันย้อนแย้งไหม มันเหมือนสมาชิกวุฒิสภาฮะ คุณให้ประชาชนทั้งประเทศตื่นเต้น กับการเลือกวุฒิสภาที่เขาไม่ได้เลือก มันประสาทไหมฮะ รายงานข่าวกันเป็นตุเป็นตาโอ้โห ประชาชนสนใจมีส่วนร่วม เราไม่ได้เลือกสมาชิกวุฒิสภา มันไม่ต้องมีสมาชิกวุฒิสภาก่อนอื่นแต่ถ้ามีเนี่ยเฮ้ยให้เลือกหน่อยเว้ย อะกลับไปที่เรื่องกฎหมายอุ้มบุญที่เป็นกฎหมายห้ามอุ้มบุญ เฮ้ยถ้าผมโสดผมอยากมีลูกอะ เออคนโสดอยากมีลูกเยอะนะฮะ คนโสดอยากมีลูกเนี่ย เพราะว่าเขารู้ ว่าเขามีคู่เนี่ย เขาใช้ชีวิตสมรสไม่ได้อย่าคิดว่าคนแบบนั้นไม่มีนะ ผู้หญิง ผู้หญิง คู่เกย์คู่เลสเบี้ยนที่เขาอยากมีลูกเนี่ย ในปัจจุบันอาจอาจจะอาจจะทำได้แล้วเพราะว่าจดทะเบียนได้แล้ว แต่ถ้าก่อนหน้านี้กฎหมายอุ้มบุญเนี่ยห้ามนะฮะ กฎหมายอุ้มบุญเนี่ยมันเคร่งจนในที่สุดอ่ะมันไม่ work มันผิดตั้งแต่ตอนร่างแล้วเขาไม่ฟัง แต่ผมไม่รู้จริงว่าล่าสุดอ่ะมีคนแก้หรือยังนะคือผมผมเรื่องนี้ผมบ่นไปจนผมเลิกบ่นไปแล้ว คนที่อยู่ร่วมกันเนี่ย เขาไม่ต้องการจดทะเบียน เขาไม่ต้องการให้หน่วยงานรัฐมายุ่งกับชีวิตของเขา ทำไมเขาจะอุ้มบุญไม่ได้ แล้วทำไมถ้าเกิดเขาให้ให้ผู้หญิงต้องมานั่งเหนื่อย ตั้งครรภ์อุ้มบุญ ทำไมจะให้เงินไม่ได้วะ แล้วถ้าให้เงินไม่ได้แล้วใครจะมันมาใครมันจะมาตั้งครรภ์ให้ ไม่เป็นไรนะถ้าคุณจะออกกฎหมายอุ้มบุญโดยอ้างศีลธรรม โอเคผมบาย แต่คุณอย่าเรียกว่ากฎหมายอุ้มบุญคุณเรียกว่ากฎหมายห้ามอุ้มบุญ เรียกให้มันถูก เหมือนกับ จะเรียกสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยก็ก็เรียกให้มันครบสมาชิกวุฒิสภาซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน แต่เป็นประชาชนคัดสรรกันเองในกลุ่ม เล็กกลุ่มน้อย ก็ไม่เป็นไร น่าจะไปสมัครเป็นสวว่ะ คุณรุจิบอกว่า คนมีความพร้อม มีบุตรยากต้องไปคลินิกผสมเทียมค่าใช้จ่ายสูงมากสำเร็จหรือไม่ก็ต้องจ่ายไม่มีการคืนเงินกว่าจะสำเร็จต้องไปหลายรอบส่วนคนไม่พร้อมมีบุตรง่ายแต่ไม่มีความสามารถเลี้ยงดูให้มีคุณภาพ ผมพูดทั้งหมดนี้โดยที่ตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อ จากก้นบึ้งของหัวใจอยู่แล้วว่าพ่อและแม่โดยกำเนิดเนี่ย นะฮะ ควรที่จะมีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรซึ่งตนเองให้กำเนิด และเด็กซึ่งออกมาจากครรภ์มารดาควรได้มีโอกาสได้รับการเลี้ยงโดยมารดาและบิดา ควบคู่กัน อย่างไรก็ดีถึงแม้ว่าผมเชื่ออย่างนั้นผมก็มองว่าเฮ้ย มันมีคนจำนวนมากซึ่งไม่ได้อยู่ในสถานภาพซึ่งจะได้อะไรซึ่งมันมันไอเดียลแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเหตุผลซึ่งทางกฎหมายมันต้องเอื้อ ให้มนุษย์ใช้เทคโนโลยีที่มีในการที่จะละเมิดศีลธรรม เทคโนโลยีซึ่งเปิดโอกาสให้มีการละเมิดศีลธรรมมันก็มีบ้างแหละ นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาคุม โลกซึ่ง driven โดยเทคโนโลยีด้วยหลักศีลธรรมดั้งเดิมถึงเวลามันพังฮะ มันพัง มันไปต่อยากแค่นั้นแหละนี่ขนาดจากมนุษย์โบราณนะผมเป็นมนุษย์โบราณโอเค